สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาตัดผมกระต้านะครับ ครบหนึ่งเดือนนะ ตัดผมโกนผมไฟนั่นเอง จะเป็นไงไปดูกัน
ไปดูกันเล
เล
ย
ย
เลยทุกคนก็ตังมาแล้ว
โอ้เกลี้ยงเลย เปิดมาทั้งทีกันไม่เคยเห็น
ทุกคนก็ตังมาแล้วครับ
ครับอืมโอ้ คุณพ่อมือเบามากเลยนะคะโอ้บอกผมออกกันติ ผมกี่ลายอืม
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ปิดหูปิดหู
เอ้ย ไม่ร้องไห้เลย พี่กระตังเอาจุ๊บมาให้นะคะเบาๆได้กับมอมอืมมาหยิบผมออกจากเวตเตอเลียนกันกะ
ได้เยอะ
อืมเออเด้อันนี้ไม่นี่ไม่เอาลูกความลงก่อนดีกว่าเออ
โอเค คนเดียวแล้วเนี่ย เย้ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว นี
หล่อมากเล่ ย
อือหือ
เช่าหลินน้อย
อ่า
อ่าโอเคโอเค โอเค ได้กินนม กินนม กินนม
ครับผมตัดเสร็จเรียบร้อยไปแล้วอ้ายตัดเสร็จแล้วนะนี่ ดูหัวน้อง
เอ้ยเจ้าหลินน้อย
ทั้งเส้าลิ้น อันนี้คือผมนะที่ตัดเสร็จนี่ นี่คือผมนะ
โอเค
โอเค
อ่ะก็ตั้งก็ตั้งนู่นนู่นนู่นอันนี้ไม่เอามันตกแล้ว
ตั้งตั้ง อ่าสำหรับวันนี้ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับภารกิจตัดผมกระต้านะฮะ
อ๋อ นี่ ช่างช่างลูกช่างลูกก็ช่าง
แต่กระต้ามาก่อน
ตั้งเข้ามาก่อน นี
โอเคสำหรับวันนี้
่เสร็จแล้ว
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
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 ไปอาบน้ำก่อน